ไปดูความน่ารักแล้วก็ความแข็งแกร่งของน้องๆนะครับ โดยทางสำนักงานรับบัณฑิตยสภาจัดประกวดเล่าเรื่องท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่นรอบชิงชนะเลิศกลุ่มภาคใต้นะครับเพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยในพื้นที่ครับ ที่โรงแรมตอนออยแกลนอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla กับสำนักงานรับบัณฑิตยสภาจัดการประกวดเล่าเรื่องหัวข้อท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่นโดยภาษาไทยมาตรฐานและภาษาไทยถิ่นในโครงการรู้รักภาษาไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนักเรียนระดับประถมศึกษาตอนปลายก็คือป .สี่ ถึงป .หก จากโรงเรียนต่างๆทั่วภาคใต้ที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจากวิดีทัศน์เลือกจำนวน สิบ คนนะครับที่มาจาก ห้า จังหวัดก็คือชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุงและ songkhla เข้ารวมนะครับโดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างสนุกสนานกับเด็กๆก็ได้หยิบยกสถานที่ท่องเที่ยวหรือประเพณีวัฒนธรรมเทศกาลสำคัญประจำปีเพื่อเชิญชวนให้มีการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในท้องถิ่นของตนเองแล้วก็นำมาเล่าเรื่องโดยภาษาไทยถิ่นภาคใต้ซึ่งแต่ละทีมแต่ละจังหวัดก็ต่างงัดลีลากันแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อจูงใจคณะกรรมการครับ
จากการจัดประกวดเล่าเรื่องด้วยภาษาถิ่นได้ดำเนินการมาต่อเนื่องทุกปีนะคะ โดยแบ่งตามภูมิภาคทั้งสี่ภาคค่ะหวังให้เด็กแล้วก็เยาวชนคนรุ่นใหม่รักในภาษาถิ่นมากยิ่งขึ้น เนื่องจากเมื่อทุกคนรู้ถึงคุณค่าของภาษาถิ่นก็จะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นท้องถิ่นของตนเอง แล้วก็ภูมิใจในวัฒนธรรม ซึ่งก็จะเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เติบโตในโลกปัจจุบันที่มีรากเหง้าของภูมิปัญญา เพื่อจะต่อยอดไปอย่างต่อไปในอนาคตส่วนผลของการแข่งขันนะคะ รางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กหญิงยุวรัตน์ศรีชู นักเรียนชั้นป .หก จากโรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุงค่ะ
ครับ
ประกวดในเรื่องเที่ยวเมืองลุงทั้งนุกทั้งร้อยทั้งเอมนี่นะคะ
ต่างเอมอืม
แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ได้แก่เด็กชายเรวัตพรหมทองแก้ว นักเรียนชั้นป .ห้า จากโรงเรียนวัดทายโนดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ในเรื่องเที่ยวหัวไส้ไปกับหนุ่ยหนุ่ยนี่คือน้องนะ
อืม น้องนะ
ใช่ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ได้แก่เด็กชายธนากรสารมาศค่ะ จากโรงเรียนบ้านปากเชียนจังหวัดนครศรีธรรมราชเหมือนกันในเรื่องท่องเที่ยวบ้านชั้นสร้างสรรค์ท้องถิ่นค่ะ ซึ่งทางนี้ทุกคนก็จะได้รับรางวัลในงานวันภาษาไทยแห่งชาติของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาอีกครั้งนึงนั่นเองค่ะนี่
จับมือกับน้องๆคนแก่งด้วยนะ
นี่ลาวอย่างเดียวไม่พอนะ อย่างที่เห็นมีการออกถ่าออกทาง
ใช่ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดจากในพื้นที่ด้วยกับทางด้านดีตรงเทียวัฒนธรรมนะลาวเป็นภาษาถิ่นใต้ด้วยน้องแก่งมากๆเลยนะ
เออ ใช่ ถูกต้องนี่เรานี่ก็ว่างฮัดแรงตายได้ก็ใช้ระยะเวลาอยู่นะ
นั่นนะเกิดมาถึงก็คือแรงไม่ได้กันป่าบ้านนั้นอยู่ในเมือง
<laughs> แรงตายไม่ชับ
ไม่ชับเลย
เพราะพี่เพิ่งหัดเล็กว่านี้ อื
<laughs>
ม